Voice Memo นิทรรศการ Bloom in Your Heart Cherish Every Moment Inside Rerunn รันจากสมิทธานนท์ คอนเซปต์ของนิทรรศการครั้งนี้ได้ตีความออกมาเป็นชีวิตของเราที่ได้ผ่านความสูญเสีย ซึ่งการสูญเสียนี้เรามองอีกมุมหนึ่งทำให้เราเติบโตและสามารถก้าวต่อไปได้ ปกติในงานของเราก็จะมี character design เป็นสิ่งสำคัญที่สุด และก็มีเนื้อเรื่องที่ประกอบกันกับตัว character นี้ แต่ว่าในครั้งนี้เราพยายามใส่คอนเซปต์เข้าไปมากขึ้น แล้วก็ให้มันสื่อถึงอารมณ์มากขึ้น โดยการที่ไม่รู้ทำไมเริ่มจากความคิดที่ว่าภาพเนี่ยต้องเป็นสีน้ำเงิน ไม่ว่าจะลองทำให้มันกลายเป็นสีเหมือนจริงหรืออะไรยังไง สุดท้ายก่อนที่จะเริ่ม paint ในหัวมันก็คงยังวนอยู่ว่าต้องเป็นสีน้ำเงิน เราเลยตัดสินใจว่าโอเค รอบนี้แหละเราจะทำภาพสีน้ำเงินทั้งหมดเลย เพื่อสื่อถึงความเศร้าและเสียใจนี้ออกมา งานสามชิ้นนี้มาจาก character ของเด็กชาวอิธิโอเปียที่เคยดีไซน์ไว้แล้ว แต่ว่าเคยสื่อถึงความเป็นเด็กและความร่าเริงอิสระ แต่รอบนี้อยากให้เห็นภาพของอารมณ์ตรงข้ามที่ทุกคนก็มีความเศร้าเหมือนกัน ก็เลยสเกจท่าใหม่ออกมาให้มีความเศร้ามีมุมที่เหงา หลังจากสเกจเราก็ได้เอามาขึ้น ทรี ดี และขึ้น ทรี ดี เสร็จก็ได้มีการส่งไปผลิตเป็น cast resin ในขณะเดียวกันก็เอามาทำเป็น painting สองภาพ ผู้ชมน่าจะได้รับมุมมองต่างๆจากศิลปินทั้งห้าคนจากนิทรรศการนี้ที่มีทั้งความร่าเริง ความสุข แล้วก็ของเรามีความเศร้าและความเหงาเข้าไปด้วย คิดว่า aspect ของอารมณ์เหล่านี้สามารถทำให้ผู้ชมหรือว่าทุกคนเนี่ยบลูมต่อไปในชีวิตได้